นิยายรักเรื่องแค้นบริสุทธิ์ โดย Anutta ตอนที่ 1ทศพลรับซองมาจากชายในร่างสันทัดคนหนึ่ง เขาเป็นนักสืบที่ทศพลเป็นผู้จ้าง ซองสีน้ำตาลอ่อนรูปภาพด้านในเผยภาพของพันประวี เธอเริ่มทำงานที่บริษัทขายรถแห่งหนึ่ง เธออยู่ในแผนกของประชาสัมพันธ์ของบริษัทแห่งนั้น เขาพยักหน้ารับทราบข้อมูลก่อนจะจ่ายเงินงวดสุดท้าย เขาเพ่งพิศใบหน้านวล เธอไม่ใช่คนสวยสะดุดตาแต่เป็นคนผิวขาวสวย เขายังจำสัมผัสนั้นได้เป็นอย่างดี ผิวขาวของเธอช่างนุ่มนวล แค่เพียงคิดเขาก็มีความรู้สึกต้องการเธอ หลังจากที่เขาทรมานเธอ พรากพรหมจรรย์ของเธอ เธอก็ไม่เคยเอาเรื่องของเขา เพราะต่างคนก็ต่างสูญเสีย แต่ไม่ใช่สำหรับเขาหรอก เขาต้องการจะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ ในรูปภาพเธอยิ้มแย้มแจ่มใส แต่พอเธออยู่คนเดียว เขากลับมองเห็นสภาพของเธอกับความเศร้าโศกอย่างรุนแรง มันเป็นอาการที่เธอซ่อนไว้ มันเป็นเพราะเขาเองทั้งนั้นที่สร้างตราบาปในชีวิตของเธอ โดยที่เขาไม่สืบเรื่องราวให้ดีเสียก่อน เธอต้องเสียคนที่รักไปก็เพราะเขา เธอเสียงานไปก็เพราะเขา ทั้งที่เธอไม่เคยได้เรียกร้องอะไร ตอนนี้เขาพร้อมทุกอย่าง พร้อมที่จะชดใช้ทุกอย่างให้เธอ ขอเพียงเธอยอมเปิดใจให้เขา ขอเพียงเธอยกโทษให้เขาเท่านั้นก็เพียงพอ พันประวีกระสับกระส่ายบนเตียงนุ่มของเธอเอง เพราะเธอฝันร้าย เหตุก็เพราะเธอเคยถูกข่มขืนจากชายคนหนึ่ง ที่เข้าใจเธอผิดว่าเธอเป็นคนร้ายหลอกหลานชายของเขาให้โอนเงินให้เธอแลกกับเซ็กส์ ทั้งที่เธอปฏิเสธเขาทั้งที่เธอไม่ได้เป็นคนทำ เรื่องราวมันผ่านมา2 ปีกว่าแล้ว แต่เธอยังทนทุกข์กับฝันร้าย แม้ว่าเธอจะลาออกจากงานของเธอ เธอจะสูญเสียคนที่เธอรัก เพราะเธอไม่อาจมอบความบริสุทธิ์ของเธอให้เขาได้ อีกทั้งเขาก็ยังมีปัญหาทางบ้านที่ไม่ค่อยชอบเธอ เธอจึงเลือกที่จะจบปัญหาทุกอย่างลง แล้วมาทำงานที่บริษัทแห่งนี้ กว่าจะเรียนจบโท กว่าจะได้งานเธอก็แทบแย่ ความจริงแล้วเธออยากจะเป็นครู อยากจะอยู่กับเด็กๆ แต่เพราะไม่มีตำแหน่งที่ไหนว่าง ไม่มีงานที่ไหนเรียก เธอจึงต้องหางานไปเรื่อยๆ แต่ทำที่นี่มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ กำลังฝึกงานได้เกือบ2 เดือน เธอเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดี เธอก็ค่อนข้างจะพอใจแม้ว่าเงินที่ได้จะได้แค่หมื่นกว่าบาท แต่เมื่อเทียบกับการได้อยู่ที่เดิม เธอก็มีความสุขกว่ามาก เพราะไม่ต้องทนอยู่กับความทรงจำเดิมๆ และผู้ชายที่มักเข้าใจผิดว่าเธอค้าบริการทางเพศ ทั้งที่คนที่ทำผิดตัวจริงก็ได้รับโทษไปแล้ว เธอลุกขึ้นลูบหน้าลูบตา หลังจากมองนาฬิกาว่านี่เพิ่งจะตีสองกว่าๆ กินน้ำแล้วนอนอีกสักหน่อย ออกกำลังกายยามเช้านิดๆ เธอไม่ค่อยสังสรรค์กับใครนัก เพราะไม่คิดจะสนิทกับใครเป็นพิเศษ หลังจากที่เธอถูกกระทำครั้งนั้น แม้ว่าเธอจะเข้าใจเขา แต่เธอกลับไม่เข้าใจตัวเอง ทั้งที่เธอกลัว ทั้งที่เธอเคยหวาดผวา แต่อีกใจของเธอกลับต้องการเขา เขามอบความอ่อนนุ่ม มอบความแข็งแกร่งของเขา มอบความสุข มอบความเจ็บปวดในคราเดียว จนใจของเธอสั่นหวิว เธอมองโลกต่างไปจากเดิม เธอไม่ใช่พันปวีคนเดิมอีกต่อไปแล้ว สูทสีเทาสวยกับกระโปรงอัดกลีบครึ่งน่องทำให้รูปร่างของพันประวีสวยโดดเด่น เธอสวยกว่าทุกคนในที่นี้ เพราะอายุน้อยกว่า หน้าที่หลักของเธอคือแนะนำรถยี่ห้อดังของญี่ปุ่น เธอต้องทำงานแข่งกับคนอื่น พูดง่ายๆว่านอกจากประชาสัมพันธ์ เธอยังต้องทำหน้าที่เป็นตัวแทนขายรถ วันนี้ก็คล้ายๆกับทุกๆวันที่มีแต่อาเสี่ยหน้าหม้อ ไม่ค่อยมีใครมาซื้อรถจริงๆจังๆ จนกระทั่งมีเสี่ยคนหนึ่ง เสี่ยคนนั้นเข้ามา รุ่นพี่ของเธอไวกว่าด้วยประสบการณ์ จึงรีบรับหน้าก่อน เธอก็ไม่ว่าอะไร จนเธอได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ท่าทางของเขาปกติเหมือนมาสอบถามข้อมูล เข้ามาถามเธอเรื่องรถ เธอตอบตามจริง คุยไปคุยมา เขาบอกว่าจะมาดูอีกครั้งในวันหลัง เธอก็ยินดีให้บริการ มันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าจนกระทั่งอีก2 วันต่อมา เธอก็ได้พบกับชายคนเดิม ซึ่งเขาแนะนำตัวว่าเขาชื่อโก้ เขาดูยิ้มแย้มและติดต่อขอซื้อรถ เพียงแต่เขาไม่ใช่คนที่มาซื้อเอง แต่คนที่ซื้อ กำลังเดินเข้ามา เขามีร่างกายที่ใหญ่โต ซึ่งดูผิดแผกไปต่างไปจากโก้ นี่คือคุณทศพลครับ คราวก่อนผมเอาข้อมูลคร่าวๆไปบอกเขา เขาคือเพื่อนของผม เธอยกมือไหว้เขาอย่างสุภาพ ส่งยิ้มหวานๆ ทศพลรับไหว้เพ่งพิศใบหน้าขาวนวลของเธอ พร้อมกลีบปากสีชมพูอ่อนๆ ซึ่งเป็นสีของลิปสติก นี่คุณพันธ์ คนที่แนะนำรถให้ฉัน เธอลดราคาพิเศษด้วยนะ เขายิ้มให้เธอ ก่อนจะเดินไปที่รถขณะที่เธอถือแฟ้มเดินตามเขา ตัวนี้ค่ะที่คุณถามถึง เธอผายมือ ให้เขาอย่างสุภาพ รถกระบะบรรทุกได้หลายกิโลตามมาตรฐานที่ควรจะเป็น เขาพยักหน้า สองคันคงไม่พอ เธอสะดุ้ง ไม่ใช่คำว่าสองคัน แต่เป็น ผมว่าคงต้องใช้สามคัน ทศพลบอก พันประวีหน้าซีดเผือดเพราะจำเสียงของเขาได้ ขณะที่เขาก็พอจะมองออก สายตาของเขาจึงจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ เธอแทบเข่าอ่อนในขณะที่เขาขมวดคิ้วค่อนข้างกังวล คุณพัน คุณหน้าซีด เขาเตือน เธอรู้สึกเหมือนจะเป็นลม แต่ตายังเพ่งพิศมองเขา เขาเป็นคนเข้ม ผิวพรรณของเขาคงอยู่กับแดดทำงานหนัก เพราะเธอเห็นมัดกล้าม ไม่ใช่เธอไม่เคยเห็น เธอเคยลูบไล้สัมผัสเขาไปทั้งตัวนั่นแหละ แต่เธอไม่เคยเห็นใบหน้าของเขามาก่อน เธอจำเขาไม่ได้ด้วยซ้ำจนกระทั่งตอนนี้ เขาต้องการอะไร ทำไมเขาจึงโผล่มา มือของเธอเริ่มสั่น เหงื่อเริ่มไหล เธอเริ่มเซขณะที่เขาพยายามจะเข้ามาประคอง แต่เธอยกมือห้าม เขาชะงักทันที เพื่อนของเขาที่มาสอบถามกลับเข้ามาประคองเธอแทน ทศพลขัดใจที่เขาไม่สามารถแตะต้องเธอได้ เขาได้แต่ยืนมองเธอท่าทางของเขาดูโง่ ที่เธอยกมือห้ามเขา คุณพัน โก้เรียกเธอค่อนข้างเบา เธอค่อยๆตั้งสติและพยายามทำตัวให้ปกติที่สุด แล้วทำหน้าที่ของเธอ เธอรู้ว่าเขาอยากให้เธอได้ยอด เธอรู้คร่าวๆระหว่างคุยกันว่าเขาทำสวน อยากได้รถไปบรรทุกผลไม้และของหลายๆอย่างที่ใช้ในสวน ซึ่งเหมาะกับประเภทของรถที่เธอขาย เขาไม่เรื่องมากขณะที่ทำสัญญาซื้อขาย ทั้งที่เขาจะซื้อสดก็ได้แต่เขาก็เลือกที่จะผ่อน เพื่อให้เธอได้ยอด ผมขอนามบัตรของคุณ เธอค้นในกระเป๋าให้เขาขณะที่เขายื่นนามบัตรของเธอด้วย เขายื่นนามบัตรของเขาให้เธอด้วย เธอรับมาแม้ว่ามือจะยังสั่น ตาของเธอสบกับเขา เธอใจสั่นยังไม่หายคงเพราะ เธอไม่ทันได้ตั้งตัว โทรมาได้ตลอดเวลา เขาบอกเธอเบาๆ หลังจากเพื่อนของเขาขอตัวออกไป เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากนัก รู้ตัวว่าอาการของเธอไม่ปกติเลยสักนิดเดียว ทั้งตื่นเต้นที่ได้พบเขา ทั้งกลัวทั้งตกใจ ทั้งยังสามารถขายรถได้ตัดหน้ารุ่นพี่ เพราะอาเสี่ยที่เข้ามาดูรถกลับบ่นว่ารถราคาแพงไป ทั้งที่รถมีสมรรถภาพที่ดี เธอได้แต่มองตามหลังของเขาไปเหม่อๆ แค่เขามาซื้อรถ3 คันถึงกับมือสั่น สายรุ่นพี่ที่ขายรถไม่ได้กระแนะกระแหน ที่จริงเธอไม่ค่อยชอบงานนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละ มันเป็นงานเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง เพราะได้ยอด เธอไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เพราะเธอโดนยื่นคำขาดหากไม่ได้งาน เธออาจต้องกลับไปหางานที่บ้าน และโดนจับแต่งงานเพราะพ่อแม่ของเธอเป็นคนหัวเก่าหัวโบราณ หากเธอต้องโดนจับแต่งงานทุกคนก็จะรู้และต้องอับอายที่เธอไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปแล้ว เธอก้มหน้าทำงานเรื่องเอกสารไม่สนใจคำพูดกระแนะกระแหนของใคร มีงานก็ทำไปทั้งที่ยังมีลูกค้าเข้ามาสอบถามอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน เธอไม่เคยกลัวเรื่องความยากลำบาก เธอไม่เคยกลัวเรื่องเพื่อนร่วมงานที่อิจฉากัน แต่เธอกลัว กลัวหัวใจของตัวเอง เธอกลัวเขา คนที่ยัดเยียดความผิดให้เธอทั้งที่เธอกลัว เธอกลับต้องการเขา เพราะอะไรนะเหรอ 2 ปีที่แล้ว เยพัน รีบออกมาได้แล้ว ข้อความจากเพื่อนสนิทของเธอส่งมา หลังจากที่เธอลางานได้จะไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ รถพร้อม คนพร้อม ข้าวของพร้อม เธอตอบ กำลังจะออกไปจ้า เธอรัดเข็มขัดนิรภัย ขับรถเคลื่อนตัวออกจากหอพักในขณะนั้นเอง มีรถจอดขวางทางเธอ เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขอความช่วยเหลือคล้ายๆว่ารถของเธอเสีย มันขวางทางไม่สามารถขับต่อไปได้ขณะที่เธอเปิดกระจกลง แล้วเธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย จบแล้วนะคะ แค้นบริสุทธิ์ ขอบคุณ ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ตาด้วยนะคะ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ